สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวดารานะคะ ซุปตาสาวคนดังควงแฟนหนุ่มนอกวงการเข้าพิธีวิวาห์หลังคบกันเมื่อต้นปี นักแสดงสาวฮันนี่ลีที่ครองใจแฟนๆ ด้วยการแสดงอันโดดเด่น และเพิ่งจะลาจอผลงานซีรีส์ล่าสุดเรื่อง Wonder Woman ไปได้ไม่นาน ก็ได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มนอกวงการแล้ว และล่าสุดวันนี้ต้นสังกัดของฮันนี่ลีก็ได้ออกมาประกาศผ่านสื่อว่า นักแสดงสาวฮันนี่ลีได้พบกับความสัมพันธ์อันล้ำค่า ได้สัญญาที่จะเป็นคู่ครองตลอดชีวิต จากความเชื่อใจและความรักที่มีต่อกัน เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ที่ยากลำบากในช่วงนี้ ทั้งสองได้กลายเป็นคู่แต่งงานกัน โดยมีเพียงแค่คนในครอบครัวของพวกเขาเท่านั้นที่มาร่วมพิธีแต่งงาน นอกจากนี้ต้นสังกัดยังเผยว่า เนื่องจากเจ้าบ่าวไม่ใช่บุคคลในวงการบันเทิง เราจึงขอให้ทุกท่านหลีกเลี่ยง การคาดเดาที่มากเกินไปเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของเขา และขอความเข้าใจจากทุกคน อีกทั้งยังปิดท้ายว่านักแสดงสาวฮันนี่ลีจะตอบแทนแฟนๆ ด้วยภาพลักษณ์ที่เติบโตขึ้น และการแสดงที่ดีในฐานะนักแสดงในอนาคต ขอให้ทุกคนให้ความสนใจและให้การสนับสนุนเธอด้วย ท้ายนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ